โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ แล้วก็ดาวนาเมกคือดาวผมเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแกล้งไอ้มาร์กนะครับ ด้วยการสร้างห้อง 1-1 นะครับ แล้วก็ถ้าผมชนะ ผมจะแบบมีข้อตกลงกับมันว่าถ้าชนะผมจะสั่งอะไรมันก็ได้ อย่างเช่นผมจะให้มันไปเล่นกับผู้สาว แล้วก็ผมจะสั่งแบบให้มันพูดว่าหลอกเชิงผู้สาวประมาณนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนไปกัน ฮัลโหลมาร์คเข้าดิสมายังเนี่ยฮัลโหล
เข้าแล้วเข้าแล้วพี่
อย่างนี้นะ คือพี่จะมาท้าเองแบบว่าพี่จะสร้างห้องตอนนี้นะพี่อยู่แบบเงาเงาๆแบบอยากสร้างห้องเล่นอะไรประมาณนี้นะ เองว่างปะ
ได้ ได้ได้
ต่อมาไปนี้ก็ได้นะถ้าเองแพ้นี่คือพี่อยากให้เองทำอะไรก็ได้นะได้ปะ
ได้หมดได้หมดยังไงผมก็ชนะพี่อยู่ดี
อ๋อ เก๋าเนาะถ้าพี่แพ้พี่มี2 วันเพชรเองจะเอาอะไรบัตรเปลี่ยนชื่อไหม
เอาเอา
ได้โอเคถ้าพี่แพ้นะ มานี่รออะไรละมานี่มานี่
มาดิมาดิ
อย่าเพิ่งมาดีนะเดี๋ยวหัวแหกกระบาลโยกครับ ข้างหลังครับข้างหลังครับ
ทำอะไรตรงโน้นน่าอุตส่าห์วิ่งมาตรงนี้มาผมต้องได้บัตรเปลี่ยนชื่อ
โอ้ โหโห โอ้โหเอาดีเอาดีรออะไรล่ะ มาได้แค่นี้แหละโอ้โห โอ้โหเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
ไปตึงจังวะเฮ้ย
อ้าวก็ โอ้โหไม่ได้ตั้งไอ้บอยให้เฉยๆอ่อนให้เฉย
เออ ไม่ก็ไม่ได้ตึงนี่หว่า
ๆโอ้บริตึงหัวสั้นมาพร้อมแล้วเนี่ย เอ้า
อุ้ย
ทำไมไปนอนตรงนั้นน่ะมาร์คนอนอะไรตรงนั้น
เออ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย
อ๋อใช่เหรอ อ๋อ ตาย
เออ
อ๋ออะเอ้าไปนอนอะไรตรงนั้นนะครับไปนอนอะไรตรงนั้นครับ
ตัว
อัดตัวอะไรครับแดงเถือกครับ
อัดตัวเฉยเนี่ย
แดงเถือกครับ
เออแดงเถือก ไง วิชาที่ทำไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ของขึ้น
reload reload โอ้โหไม่น่าเลยกดไม่ไป
Really, nigga?
โอ้โห
เฮ้อระยะจูด
เอ้า ไหนว่าตึงโอ้
เดี๋ยวเปิดตัวมาแป๊บ
เอ้า
เอ้ย
ตื่นโอ้ยไม่ได้มันไม่ใช่เวลานอน
เออ
ยังไม่ถึงโมงนอนเลยง่วงทำไมเนี่ยโอ้โหไปนอนอะไรตรงนั้น
มาตื่นละ ตื่นละ
อยากเล่นเร็วก็มาดิ วืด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 เอาดิเอาดิเอา
เอ้ขอเอ้ย อะไรอ่ะ
ถึงเวลานอนแล้วเหรอถามจริงนุนัดเดียวจอดนะนัดเดียวจอดนะ นัดเดียวจอดนะ
ออกมาโอ๊ย
เอานอนอะไรตรงนั้นนอนอะไรตรงนั้นน่ะนอนอะไรตรงนั้นถามหน่อยด
อะไรวะ เขาจะแอคเพื่ออะไรอ่ะฮัลโหลจะแอคเพื่ออะไร
ี แอคอะไร ถ้ามีให้กดใช้ครับน้องถ้ามีให้กดใช้ครับคนอย่างเองนะ ข้าต้องรับแบกเอาไว้
คายเทพพิชิตฟ้า
บ่นเลยอ่ะรำคาญว่ะบ่นอะไร
ตาย อ๋อ อ่อนให้เฉยๆไม่ได้ตั้งไอวอลให้ไงเมื่อกี้
เมื่อกี้บ่นอะไรอ่ะเมื่อกี้บ่นอะไรอ่ะ
ไม่ตั้งไอวอลให้เฉยไม่ ตั้งไอ้วอลให้เฉยๆ
<chuckles> อ่า
ปั้ง
เป้งอะไรปั้งอะไรปั้งอะไร
เอา โดนหัวไม่ตายเต็มๆเลยนะทุกคน
เออ อ้างไปทั่วกระสุนผมไวกว่าไง
อ๋อใช่เหรอวะ ปั้ง เอ้าทำไมลูกปืนไม่ออกวะ เท่านี้ตายละ
เป้ง เป้ง
ต่อให้ไม่ตั้งไอวอลแบบอยากให้สกอร์มันสูสีอะไรงี้อะไรประอัดอะไรเราเนี่ย
อ่า
ถามจริง
เออ
เอ้า
เป้ง
โอ้ขี้โกงโอ้โห
เดินเป็นบอทเลยนะเมื่อกี้นะ
นะครับถามหน่อยครับไม่เพิ่มเลือดหรอครับ เอ้า
เออเอ้ย อัดตัวเพื่ออะไรอ่ะถามหน่อย
ใครอัดตัวใครอัดตัวครับใครอัดตัวไม่มีครับ
เออยังมาถามอีก
โอ้โห
อัดเปียเจอร์เอออัดตัวอีกแล้วอะไรอ่ะเอ้า
เอ้า ทำไมไม่เพิ่มเลือดถามหน่อยดีทำไมไม่เพิ่มเลือดครับไม่ได้นับหัวนะไม่ได้นับหัวแต่ว่าคือสร้างห้องชนะแล้วก็ชนะไง
เออ อ่าได้แล้วแต่ครับแล้วแต่
อย่างนี้ดิไม่ดิ้นจะดิ้นอย่าดิ้นคิดว่าจะดิ้นเหมือนแต่ก่อนโอเคมาเดี๋ยวพี่จะให้เองไปเล่นกับผู้สาว
มาเลยอย่างชอบเลยเล่นกับผู้สาวเนี่ย
ไหน ได้
ไหนอะสาวคนไหนอะ
ได้เดี๋ยวพี่จะให้เองไปเล่นกับผู้สาวแล้วพี่จะปิดไมค์แล้ว พี่จะให้เองพูดกับเขา โดยที่พี่จะบอกว่าจะพูดอะไร อ้าวเงียบ
ได้ได้
what the fuck โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตามก่อน โมจิโมจิโมจิเอ้ยเข้ามาดินยังเข้าแล้วได้ยินเสียงแล้วโอเค
ฮะ มาแล้ว
ตอนนี้พี่ก็ปิดไมค์ดิสแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าพี่จะคุยกับไอ้มาร์คทางข้อความเฮ้ยทาง Messenger นะครับที่ Facebook นะครับถามโมจิว่าชื่ออะไรจะพาไปลงไหนให้พาไปลงไหนถามไป
เออ ฮัลโหลลงไหนดีฮัลโหล
ลงไหนก็ได้ตามใจเลย
มาลงในใจเราก็ได้นะ
ไอ้มันหยอดเองเลยวะไอ้เหี้ยทำไมเงียบครับคิดถึงผมอยู่เหรอ
ไปเที่ยวครับคิดถึงผมอยู่เหรอ
ใช่ใช่
<laughs> พี่ตอบรับ
ร่างของโคตรน้อยเลย
เราเดี๋ยว
วิ
อ๋อปืนนี้มันอัปเดตใหม่โอ้
ขอให้ใครยิงล้ม
เขาอยู่โรงเรียนไหนเขาอยู่ที่ไหน
ฮัลโหลโมลี่เรียนอยู่ที่ไหนเหรอ
ไม่บอกหรอก พี่โจไปไหนเนี่ยไม่พูดเลย
ไม่รู้ เน็ตเขากากมั้ง
เองบอกว่า
อ๋อ
พี่อันนั้นพี่เปิดไมค์ไม่ได้
<chuckles>
จะหัวทำไม
เออ
เดี๋ยวเขาก็จับได้หรอก
<chuckles>
เปล่า
ทำไม
จะเป็นบ้าอะไรเนี่ยหัวเราะทุกวันเลย
สมน้ำหน้า
เราทุกวัน
เองหัวทำไมมาร์คเดี๋ยวเขาก็ว่าเดี๋ยวพี่คุยกับเองละ เอ้า กินยาป่ะเหรอเนี่ย
เรามีความสุข
อ๋อมีความสุขอ๋อมีความสุขเหรอ
มีความสุข
เธอเขาขอไปหาเธอได้ไหม
ฮัลโหลมอลลี่เราขอไปหาเธอได้ปะ
มาดีถ้ากล้า
เดี๋ยวเราไปหานะถ้าเธออยู่ที่ไหนเรายังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอกอยู่ในใจเธออะ
เออ
อืม งั้นเราขอเชิงเธอได้ไหม
งั้นเราขอเซิงเธอได้ปะ
รู้พูดอะไรเนี่ย
นี้เราจริงจังนะขอเซิงได้ปะ
ลามกว่ะ
เออจี้ไปจี้ไป
ได้ลามกได้ลามกครับ
เธออะลามก
มันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาติสรุปเธอจะให้เราเซิงปะถามแค่นี้แหละ
โอเคก็ได้ถ้ากล้านะ
เออ ได้อยู่แล้ว
เองพูดต่อไปว่านมเธอไซส์เท่าไหร่ครับ
นี่เลยอ่ะพี่
เออเองอย่าพูดดิอย่าพูดพี่ดิเดี๋ยวเขารู้
ฮัลโหลมอลลี่
ว่าไง
ผมเธอไซส์อะไรอ่ะ
จะบ้าแล้ว
เราอยากรู้ว่า
จี้ไปเออจี้ไปต่อ
ไม่เอา
เรามา ศึกษาเฉยๆ ศึกษาหาความรู้
เนี่ย
อันนี้เราอยากเซิงเธอมากอ่ะบ้านเธออยู่ที่ไหน
ก็บอกไปแล้วอยู่ในใจ
เอออยู่ในใจ
เธอไม่บอกสักทีเราจะไปได้ไง
เธอไม่บอกอ่ะเราจะไปหาเธอได้ไงวะ
อยู่ในใจตลอดแหละ
เธอมีพี่ไหม
เธอมีพี่ปะ
มีอยู่ทำไม
อยากเซิร์งทั้งพี่ทั้งน้อง
เราอยากเซิงทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะ
โอ้
ใช่พี่เธอนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายอะ
อะไรนะ
พี่เธอผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
โอเคดีเลยอย่างเงี้ย
เราขอเซิงทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ดีเลย เราขอเซิงทั้งพี่ทั้งน้อง
เอาคนเดียวดิ
เราพี่เธอดีกว่า
คนเดียวไม่ คนเดียวมันไม่พอสำหรับผม
คนเดียวมันไม่พอสำหรับผมอ่ะ
ร้ายไม่เบานะเนี่ย
เธอเคยยกด้วยเหรอ หรือว่าไม่เบาอ่ะ
อยากลองอยู่
เดี๋ยวไม่ต้องยกแล้วหรอกเดี๋ยวเรายกเธอเอง
เธอจะเอาท่าไหน
เอออยากได้ท่าไหนอะถ้าเราเซิงกันอะ
ท่าไหนก็ได้ได้หมด
เอา
เอาท่ามังกรกินหมี่ปะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องลองครับ
รู้ก็ต้องร้องอะครับ
ได้
มีคนมีคนมีคน ถ้าเรายิงมันได้เธอต้องให้เราเซิงนะ
โอเค
เออ มีกำลังใจแล้วเว้ย มาว้าว หัวหนึ่ง
ตาย
อุ้ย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 
เฮ้ย M79 M79
อุ้ยเฮ้ย
ร้อย
เอ้า
เรียบร้อยหมดตี้
ถามเขาว่าเธอเรา จะไปหาเธอนะเราอยากเซิงเธอจริงๆนะ
ฮัลโหลเธอเราอยากไปหาเธอจริงๆนะเราอยากเซิงเธออะ
ถ้าไม่มัวแต่พูดมันจะได้ซึ้งไหมล่ะ
ถ้าเธอไม่บอกที่อยู่แล้วว่าเราจะไปได้ไงอะ
มีลูกอีก
อยู่ในใจเสมอแหละ
เอออยู่ในใจเสมอแล้วเราจะไปถูกไหมเนี่ย
นมเธอฮะเราขอหอมหน่อยได้ไหมครับ
นมเธออะเราขอหอมได้ปะ
แกเป็นบ้าปะเนี่ยลามก
เราชอบสอดเข้าสอดออกนะเธอชอบไหม
<laughs> เราชอบสอดเข้าสอดออกนะเธอชอบปะ
ชอบอยู่นะ
เธอรู้เหรอมันอะไร
เธอรู้เหรอว่ามันคืออะไรอะ
มันคืออะไรเหรอ
ก็อาเดิบอยู่บนเตียงไง
ทำไมเธอลามกจัง
เรื่องลามกอะมันเป็นปกติแต่เรื่องรักของเราอะมันเป็นอนาคต
แต่งเลยไหมล่ะ
ไม่เซิงกันก่อนดีกว่าครับ
เออ เตือนกันก่อนดีกว่าครับ
โอเคเราจะรอพี่โจ้ไปไหนเนี่ยยังไม่มาอีกเหรอ
เออมาร์คเองพูดว่าจะมาตามพี่ตามพี่
เอาจะไปตามพี่โจ้ก่อน
โอเคโอเค
โหลโหลโหลอ๋อเมื่อกี้พี่ ติดภารกิจว่ะมันนั่นเปิดไมค์ไม่ได้นี่พูดอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้นะมี คุยเรื่องอะไรอ่ะฮะ
พี่โจ้เชิญใครมาเนี่ยทำไมลามกจัง
อ๋อเอาไอ้นี่มันพูดอะไรกับน้องครับมันพูดเรื่องลามกเหรอ
มันว่าแต่จะเซิงหนูอ่ะมันจะเซิงหนูอย่างเดี้ยว
โอ บักนี่เนาะ หาหลอกเซิงเขาไอ้นี่โอ้ไม่ได้นะนี่ใส่แย่มากเลยดูดิเขามีลูกมีพ่อมีแม่นะครับเออ
เฮ้อ คุย
<laughs>
<laughs> เรื่องของมีลูกไว้
เออ เออเขามีลูกมีพ่อมีแม่นะมาล่อเซิงน้องพี่ได้ไงโอ้ไม่ได้นะหรือว่าเองจะ
อะไรอ่ะ
<laughs> มาตีนจะเต้นอีก
<laughs>
โอเคนะครับเพื่อนๆก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe มาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปเป็นยังไงก็ต้องลาจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนโอเค goodbye
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't.